สวัสดีครับทุกคน สวัสดีบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่อีกครั้งนะครับทุกคนก็คือถนนต้นตาลนะครับ ก็ มาขับรถเล่นนะครับ แล้วก็มาเดินเล่นด้วยนะครับทุกคน เพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ก็เลยแบบว่าออกมาจากบ้านกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็เวลา 18 นาฬิกาแล้วนะครับ เราก็จะมาสูดดมอากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็จอดรถอยู่ที่นั่นนะครับ ทุกคน ตอนนี้ต้นหนึ่งขึ้นอีกนะครับ อยู่ดีๆก็คิดถึงที่นี่นะครับ ทุกคนก็เลยแบบมาเดินเล่นที่ถนนต้นตาลนะครับ อยู่ที่ อุทุมพรนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นที่นี่ประมาณ 1 ชั่วโมงครับทุกคนเดี๋ยวค่อยกลับบ้านกันนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนตอนนี้เวลา 18:09 นนะครับ ลงเลข9พอดีนะครับทุกคน ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้แสงแดดก็อ่อนๆนะครับ ทุกคนบรรยากาศก็แบบว่าดีมากนะครับ แล้วก็รถก็ผ่านไปผ่านมานะครับ เราก็จะเดินเล่นที่นี่สักครู่กันนะครับ ทุกคนสูดดมบรรยากาศเย็นๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็อยู่บ้านทั้งวันนะครับพ่อกับแม่ก็ไม่อยู่แล้วก็พ่อกับแม่ก็เพิ่งมานะครับ ผมก็เลยแบบว่าพ่อแม่อยู่บ้านแล้วก็เลยแบบว่ามาเดินเล่นนะครับ ทุกคนก็จะใช้เวลาที่นี่ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ผมเป็นคนที่ผ่านเส้นนี้เป็นประจำครับทุกคนก็แบบว่ามาสูดดมอากาศเย็นๆนะครับ ที่นี่เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับบ้านกันนะครับ รถผ่านไปผ่านมานะครับ ทุกคนก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ 2-3 นาทีก็จะผ่านครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคน นี่นะครับทุกคนบรรยากาศดีมากแล้วก็ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ นี่คือแสงแล้วก็ต้นข้าวเขียวอ่อนๆนะครับ ทุกคน บรรยากาศดีมากนะครับ ทุกคน ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ก็คือต้นข้าวเขียวชอุ่มมากเลยนะครับ ทุกคน บรรยากาศดีมาก ตอนนี้รถก็ผ่านไปผ่านมานะครับ ทุกคนก็เราก็จะสูดแบบว่าบรรยากาศดีๆกันที่นี่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าเหงาๆร้อนๆนะครับ ทุกคนบรรยากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ เราก็จะอยู่ที่นี่สักพักนะครับ รถผ่านไปผ่านมานะครับ ทุกคนจริงๆแล้วต้นตาลนะครับ คือยาวมากนะครับ ทุกคนถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนต้นตาลที่ยาวมากนะครับ ประมาณ 20 กว่าโลนะครับ ทุกคนถ้าเราขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะแบบว่าไกลมากนะครับ ผมก็เลยว่ามาเดินเล่นที่นี่นะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ก็จะขับตั้งแต่ สุดนะครับไปถึงปลายให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่า 20 กิโลก็ไกลมากนะครับแต่ว่าถ้าเราไปอ่านประวัติดีนะครับก็คือคนที่ปลูกก็จะเป็นแบบว่าคนเป็นตำรวจนะครับทุกคนแล้วก็ต้นตาลก็จะแบบประมาณ 100,000 และ 1 ล้านนะครับทุกคนแบบว่าเยอะมากนะครับถ้าใครที่ไปอ่านประวัตินะครับทุกคนประวัติก็แบบว่าน่าสนใจมากนะครับที่นี่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนตอนนี้คุณพ่อก็มาเอาหญ้าให้วัวนะครับก็กำลังจะปั่นกลับบ้านนะครับทุกคน บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะเดินเล่นเรื่อยๆนะครับทุกคน ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็แบบว่าข้าวก็แบบว่าเขียวชอุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจอดรถที่นู่นนะครับทุกคนก็ไกลหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นที่นี่สักครู่กันนะครับตอนนี้คนก็ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับทุกคนก็มองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ อันนี้ก็อาจจะแบบว่าย้อนแสงครับทุกคน แสงดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว ทุกคนดูบรรยากาศถนนต้นตาลครับคือแบบว่าเรียงสวยมาก ตอนนี้ก็ 18 นาฬิกานะครับทุกคนก็ รถก็อาจจะเยอะนะครับทุกคนแล้วก็เดินเล่นคนเดียวนะครับก็มีคนมองผ่านไปผ่านมา มุมนี้เห็นดวงอาทิตย์ชัดมากเลยครับทุกคน กำลังจะลับขอบฟ้านะครับแล้วก็ทุ่งนาก็แบบเขียวขจีสวยมาก จริงๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนกำลังจะกลับบ้านนะครับทุกคนบางคนมาทุ่งนานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เวลา 18:10 กว่านาทีแล้วนะครับคนก็เริ่มที่จะทยอยกลับบ้านกันนะครับทุกคนเพราะมันก็จะเป็นเวลาที่จะกลับบ้านนะครับทุกคนดูดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว นี่มุมนี้ก็จะแบบว่าย้อนแสงหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาขับรถเล่นนะครับทุกคน ขับรถเร็วมาก ทุกคนเราเดินมาไกลสักระยะแล้วนะครับทุกคน คือแบบว่ามันมาเดินแล้วมันรู้สึกว่าแบบสบายใจนะครับทุกคนแล้วก็ธรรมชาติก็บำบัดจิตใจเรานะครับบรรยากาศมันแบบดีมากนะครับทุกคนดูนะครับคือแบบเขียวขจีบรรยากาศดีมากนะครับแต่ว่าช่วงนี้รถก็แบบเริ่มเยอะเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่หลายๆคนเริ่มแบบว่าขับรถกลับบ้านกันนะครับ นี่ครับทุกคน แต่ว่ารถจักรยานยนต์ผมก็อยู่ไกลมากนะครับทุกคนอยู่นู่นไกลมากนะครับเราก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับเพราะว่าเส้นนี้ผมก็มาประจำนะครับทุกคนจริงๆถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สวยมากนะครับทุกคนถ้าใครที่เคยดู YouTube นะครับก็มีคนมาทำคลิปเกี่ยวกับที่นี่นะครับทุกคนถนนต้นตาลนะครับก็จะบินมุมสูงครับบินโดรนนะครับทุกคนก็จะสวยงามมากนะครับถ้าใครมีโอกาสก็สามารถที่จะไปดูมุมสูงได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็ไม่มีมุมสูงนะครับ รถเร็วมากนะครับทุกคนใครที่ขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าเส้นนี้ ก็มีคนมาเดินเล่นนะครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนถ้าใครที่มีโอกาสมาเส้นนี้นะครับก็สามารถที่จะแบบว่ามาขับรถเล่นได้นะครับหรือใครขับผ่านนะครับทุกคนก็แบบว่าสวยมากนะครับถ้าเราขับรถยนต์ใช่ไหมทุกคนเราขับเร็วใช่ไหมครับบรรยากาศมันก็จะแบบว่าดีมากเพราะว่าต้นตาลมันเยอะมากครับทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากนะครับ ทุกคนครับผมข้ามมาอีกฝั่งเลยนะครับทุกคนคือแบบบรรยากาศสวยมาก นี่ก็คือถนนต้นตาลนะครับทุกคน คือแบบว่าข้าวเขียวขจีคือแบบสวยมากเลยครับ อันนี้ก็จะมีคุณพ่อนะครับ ทุกคนมาเกี่ยวหญ้านะครับ อยู่ที่ทุ่งนา เวลาเหงาๆเศร้าๆนะครับ ทุกคนก็จะมาเดินเล่นที่นี่นะครับ ก็บรรยากาศมันค่อนข้างที่จะดีมากนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจนะครับ ทุกคนถ้าเราอยู่บ้านมันอากาศค่อนข้างที่จะร้อนมันก็รู้สึกว่ามันตึงเครียดนะครับ ผมก็เลยแบบว่าช่วงเย็นๆก็มาหาอะไรเดินเล่นนะครับ ทุกคนแต่ว่าที่นี่ผมก็มาเดินบ่อยนะครับ ทุกคนแต่ว่าผมเคยทำคลิป คลิปที่แล้วนะครับทุกคนก็ประมาณ1เดือนใช่ไหมครับทุกคนอันนี้ก็ห่างกันประมาณ1เดือนนะครับ ก็เลยได้กลับมาที่นี่อีกนะครับ ทุกคนสูดดมอากาศเย็นๆทำให้จิตใจเราผ่องใสแล้วก็บรรยากาศมันก็จะดีมากครับทุกคนทำให้สภาพจิตใจเราดีด้วยนะครับ ทุกคนในเวลาที่เราเหงานะครับ ทุกคนหรือใครเครียดนะครับ ทุกคนเราก็จะไปหาที่เดินเล่นนะครับ ไปหาบรรยากาศที่สูดลม ดีๆนะครับ ทุกคนทำให้จิตใจเราผ่องใสนะครับ ถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่แบบเครียดๆนะครับ ทุกคน สภาพจิตใจเราก็อาจจะไม่ค่อยดีได้นะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเราเครียดๆนะครับ เราก็ไปหาที่ที่เราสบายใจนะครับ ทุกคนหาธรรมชาติบำบัดหาที่อยู่ที่กินนะครับ ทุกคนหาที่ที่เราอยู่สบายใจนะครับ เหมือนผมตอนนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็สบายใจขึ้นนะครับ มาอยู่ที่ธรรมชาติบำบัดนะครับทุกคนที่คือถนนต้นตาลนะครับ เป็นถนนที่เรารักนะครับ ทุกคน ทุกคนข้าวสวยมากเลยครับ คือแบบบรรยากาศมันดีมากนะครับ ไม่แปลกใจเลยว่าหลายๆคนก็มาขับรถเส้นนี้เล่นนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะหาที่เดินลงครับทุกคนเพราะว่า ธรรมชาติดีมากบรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะหาที่ลงนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ ทุกคนไปหาที่ถ่ายรูปนะครับ คือแบบบรรยากาศมันดีมากเลยนะครับ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อก็เกี่ยวหญ้านะครับ ก็จะเอาหญ้าไปให้วัวนะครับ ทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงรถคุณพ่อแล้วนะครับ ก็หญ้าเยอะมากเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมาถึงรถคุณพ่อนะครับทุกคน คือหญ้าเยอะมากอันนี้คุณพ่อนะครับ ก็ใช้เครื่องตัดหญ้าครับ ทุกคนมันจะได้เร็วนะครับ ก็จะเอาหญ้าไปให้วัวนะครับ ทุกคน คือแบบว่าหญ้าเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเดินดูนะครับ ทุกคน เราเดินมาถึงแล้วนะครับอู้หญ้าเยอะมาก คุณพ่อตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมให้ทุกคนดู อันนี้ก็คือหญ้าสำหรับเอาไปให้วัวนะครับ เยอะมาก อันนี้ก็คือคุณพ่อนะครับ ทุกคนใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ มันจะได้เร็วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราเดินที่นี่สักพักนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะหาที่ลงที่ถ่ายรูปนะครับ ทุกคน เพราะบรรยากาศมันดีมากเลยนะครับ ทุกคนทุกคนเห็นไหมครับ คือแบบว่าข้าวเขียวขจีสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาที่ถ่ายรูปแล้วก็ที่ลงเล่นกันนะครับ ตอนนี้คุณพ่อก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ ทุกคนพอได้หญ้าเยอะแล้วนะครับ ที่เอาไปให้วัวแล้วก็ให้ควายกินนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาที่ลงกันนะครับ ทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากเลยครับ ทุกคนตอนนี้ก็ 18:30 น.แล้วนะครับ ก็มืดแล้วครับ ทุกคน ก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มืดเราก็สามารถที่จะเดินเล่นได้นะครับ ทุกคนครับดูบรรยากาศครับ ยิ่งแบบว่าจะมืดนะครับ ทุกคนบรรยากาศก็แบบว่ายิ่งดีเรื่อยๆนะครับ คนก็ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็คุณพ่อก็เริ่มที่จะกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเตรียมหญ้าให้วัวนะครับ คือบรรยากาศดีมาก คุณพ่อกลับแล้วครับ แต่ว่าคลิปก่อนที่ผมมาถ่ายนะครับ ทุกคนผมก็รีบนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าหน้าฝนแล้วก็เราอยู่แป๊บเดียวใช่ไหมทุกคน แล้วก็ฝนก็แรงมากนะครับ ทุกคนแต่ว่าวันนี้ก็บรรยากาศดีมากฝนก็ไม่ตกนะทุกคน คือแบบบรรยากาศมันแบบดีมากนะครับ สภาพเป็นใจนะครับ ฟ้าก็แบบว่าโปร่งใสไม่มืดครึ้มนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมก็จะหาที่ลงครับทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบว่าคันแทนานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปก่อนที่เราจะกลับบ้านกันนะครับทุกคน คือแบบบรรยากาศมันดีมากดูทุกคน คือแบบท้องฟ้าก็แบบว่าใสมากเลยนะครับ ทุกคนแบบโล่งมากนะครับ ก็ไม่มีท่าทีว่าฝนจะตกนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นที่นี่กันก่อนนะครับ คือแบบบรรยากาศดีมาก เพราะเราหาที่ลงได้แล้วนะครับ ทุกคนเราหาที่ลงได้นะครับ ทุกคนบรรยากาศแบบดีมาก โอ้ยทุ่งนาแบบเขียวขจีสุดลูกหูลูกตามากเลยครับทุกคน แล้วก็ท้องฟ้าก็แบบว่าสว่างมาก เดี๋ยวเราจะเดินเล่นที่นี่สักครู่กันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเล่นที่นี่สักครู่นะทุกคนเฮ้ยดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว เดี๋ยวเราก็จะอยู่ที่นี่กันสักครู่นะครับ ทุกคนดู บรรยากาศดีมาก อุ้ยแบบเขียวอร่ามเลยครับทุกคน เฮ้ยบรรยากาศดีมากนะครับ เฮ้ย คือถ่ายมุมไหนก็สวยนะครับทุกคน เขียวขจีเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเล่นที่นี่สักครู่กันนะครับ แต่ว่าเราต้องถอยหลังครับทุกคน เพราะเราชอบบรรยากาศตรงนี้มากกว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะตกนะครับ เดี๋ยวเราก็ระมัดระวังนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าผมถ่ายมุมนี้นะครับ มันเป็นถนนนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราต้องถ่ายมุมนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอยหลังเรื่อยๆนะครับทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากนะครับ เมื่อกี้คุณพ่อก็อยู่เส้นนั้นนะครับ ทุกคน ก็แต่ว่าเกี่ยวหญ้านะครับ ทุกคนไปให้วัว แต่ว่าเราก็เดินอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเลยนะครับทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมาก แล้วก็แบบว่ารู้สึกแบบสดชื่นมากนะครับทุกคน บรรยากาศมันเย็นๆนะครับ คือแบบสดชื่นมาก เดินมามีท่อน้ำด้วยครับทุกคน ก็ตรงระบายน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำจะได้ไม่ขังนะครับ แล้วก็ไหลไปไหลมานะครับ น้ำก็จะไม่แห้งแล้ง ทุกคนดูหอยเยอะมากหอยเชอรี่นะครับ จริงๆหอยเชอรี่เราสามารถที่จะเก็บได้นะครับ ทุกคน แล้วก็เอาไปต้มกินนะครับ หอยเยอะมากนะครับ ทุกคน เพราะว่าตอนเด็กๆผมก็ชอบมาเก็บกับคุณแม่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามนะครับ ชึบ ทุกคนบรรยากาศแบบดีมาก สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนต้นตาลนะครับทุกคน ทุกคนสังเกตตรงที่เราเดินมานะครับ อันนี้หญ้าไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเกี่ยวหญ้าไปให้วัวนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินถึงตรงนี้นะครับ ตึง ตรงนี้หญ้าเยอะมากเลยครับทุกคน ก็เกี่ยวไปให้วัวได้นะครับ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนคิดไม่ผิดเลยนะครับ ที่เรากลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับ ทุกคนเพราะว่าเป็นถนนที่เราแบบว่าชอบมากนะครับ ชอบแบบว่ามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมาก แล้วก็แบบว่าทุ่งนาก็แบบว่าสุดลูกหูลูกตานะครับ ทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็ทำให้เราแบบว่าสบายใจนะครับ ที่เรามาที่นี่ ก็1 เดือนแล้วนะที่เราไม่ได้มาที่นี่นะครับ ทุกคนก็ครบ1 เดือนพอดีนะครับ ที่เราไม่ได้มาที่นี่แล้วก็เราก็กลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับ มาเดินเล่น ทุกคนดูท้องฟ้าด้านหลังครับ ทุกคนคือแบบว่าสีสวยมากแล้วก็ ข้าวก็แบบว่าสวยมากครับ ทุกคน คือท้องฟ้าสวยมากนะครับ บรรยากาศดีมากแต่ว่าโชคดีมากที่เรามาแล้วก็ฝนก็ไม่ตกนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเดินข้ามตรงนี้นะครับ ทุกคน เมื่อกี้ที่เราเดินข้ามไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกคนคือหอยเยอะมากนะครับ คือหอยเชอรี่นะครับ ตอนเด็กๆผมกับคุณแม่นะครับ ก็คือแบบว่าจะชอบเก็บครับทุกคนแล้วก็สามารถที่จะไปต้มกินได้นะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นอาหารกลางวันกลางคืนได้นะครับ ทุกคน คือแบบหอยเยอะมากนะครับ จริงๆแล้วการที่หอยเยอะมันก็มีข้อเสียครับทุกคนเขาเรียกว่ามันสามารถที่จะกินข้าวได้นะครับ ทุกคนข้าวเราก็จะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับแล้วชาวนาเขาก็เลยแบบว่ามีการฉีด ทำให้ หอยตายนะครับ ทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยอะ เรามาเดินที่นี่สักย่านนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับกันนะครับเดี๋ยวเราถ้าเรามีโอกาสเราก็จะมาที่นี่อีกนะครับ ก็เวลาที่เราเหงาเวลาที่เราเศร้าๆนะครับ ทุกคนเราก็จะมาสูดดมอากาศแบบเย็นๆที่นี่นะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็เพิ่งเดินขึ้นมานะครับ ที่ถนนต้นตาล ตอนนี้รถก็ขับไปผ่านมานะครับ ทุกคนเพราะมันก็ช่วงที่แบบว่าจะเริ่มมืดแล้วครับ ตอนนี้แสงก็เริ่มที่จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ทุกคนทุกคนดูนะครับ ตอนนี้แสงเริ่มจะไม่มีนะครับ ทุกคนเพราะว่าดวงอาทิตย์ก็กำลังที่จะลับขอบฟ้าเลยนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ ทุกคน ก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับ ทุกคนครับตอนนี้แสงก็เริ่มที่จะไม่มีแล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่าบรรยากาศมันดีสดชื่นมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับกันนะครับ เดี๋ยวเราถ้าเรามีโอกาสนะครับ เราก็จะกลับมาที่นี่อีกครั้งครับทุกคน บรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวแบบว่าขับรถกลับก่อนนะครับ ทุกคน บาย ตอนนี้เวลา 18:40 น.นะครับ ทุกคนเดี๋ยวขอลาไปกับภาพนี้นะครับ บรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมาก ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า บรรยากาศยามเย็นสวยมากเลยครับทุกคน ขอลาไปกับภาพนี้ครับ